เราเข้าแมปนี้มาแล้วเรากลายเป็นนาโอบ เราก็เลยแต่งตัวประตาแทน ไปดูซิ ตอนนี้เราจะต้อง ช่วยเพื่อนนูบหน่อย ช่วยเพื่อนนูบที่แสนดีดี เนาะ ตอนนี้เราแต่งเป็นนูบอะ แต่ถามจริงเหอะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นฮะ คือด่านนี้ชื่อว่าซูโอมั้ง คือเขาจะให้เราหาของมาปลดล็อกบางอย่างซึ่งจะมี3รอบด้วยกัน แต่แล้วตอนท้ายเป็นแนวแบบ คือแบบนี้สนุกมากเลยทุกคนมันมีเหรียญ กล่องปฐมพยาบาลด้วย แล้วเราเนี่ยจะต้องหากุญแจให้เจออันนี้ไม่ใช่กุญแจนะกุญแจมันต้องเป็นสีแดงในรอบแรกรูป
เราจะกินคนเดียวมันก็อะไร
ข้างการหาข้างที่สองจะเป็นแนวรูปอะไรไม่รู้ ตอนนี้เรา ได้ประมาณ6คนได้แล้วนะ
ไปไหนไปไหน จริง แต่ว่าสีรู้เราไม่ชอบ
<laughs> ในรอบแล้วจะมีแมวกับหมาไล่ตามมา <laughs> แล้วแมวกับหมาจะขังคนไว้ซึ่งเราจะต้องหากุญแจออกมาให้ได้ซึ่งกุญแจจะเป็นแนวสีแดงนะอย่างนี้ไง แล้วพอปลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จะต้องออกไปเนาะ แต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็คือเรายังเป็นหนูบอยู่ แล้วเป็น เว้ย มีนูบแค่3คนเลยเหรอแค่รอบแรก และ แม่จะตามเราด้วย เราจะต้องขจัดอุปสรรค แล้วเรากลายเป็นคนที่แตกต่างเพราะอะไรรู้ไหมเราใส่สภาพความเป็นนูบ คือเราก็แอบสงสัยนะทำไมจู่ๆกลายเป็นนูบตอนเข้าเกมมันยังไม่เป็นนูบเลยนะมันยังเป็นตัวละครเราเลยแต่พอเข้าเกมปุ๊บเรากลายเป็นนูบไปเลย จะถามจริงค่ะ มันกลายเป็นยังไง
ทำเพื่อร้านก่อน
และที่สำคัญคือที่ท่าเดินนูบด้วยนะ จริงเหรอมัน แล้วคนฆ่าตัวตายบ่อยมากแต่ถ้าเราตายปุ๊บเท่ากับจบเกมเลย แต่ด้วยความที่เราต้องการครับ เราก็เลยจะถือขอตั้งตัวตายตั้งหน่อยแล้วกัน1 2กับล็อบบี้ โอเคคือเราก็กลับไปเหมือนเดิมแหละถ้าแค่มันเป็นอย่างนี้นะถ้าใครเจอบล็อกอย่างนี้ก็บอกเลยล่ะ